จากการอ่านค่าประจำหลักนะคะ หรือว่าการทำความรู้จักกับค่าประจำหลักแต่ละค่าของทศนิยมนั้น นักเรียนสังเกตใช่ไหมคะว่าเศษส่วนกับทศนิยมเนี่ยมีความสอดคล้องกัน ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเศษส่วนกับทศนิยมมีความสอดคล้องกันอย่างไร เทคนิคการจำของครูกล้วยมาอีกแล้วค่ะ หัวใจของทศนิยมอยู่ในกรอบนี้ เด็กๆดูนะลูก แล้วจำให้สนิทใจเลยนะคะอะไรก็ตามหัวใจของทศนิยมจะมีอยู่3ตัว ส่วน10ส่วนร้อย ส่วนพัน ถามว่ามีมากกว่านี้ได้ไหม มีได้นะคะ มีได้ แต่ตอนนี้เพื่อความเข้าใจอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ครูกล้วยชอบให้เด็กๆใช้นะคะ ก็คือเราจะเริ่มสตาร์ทจากส่วน10ส่วนร้อย ส่วนพันก่อนนะคะ นักเรียนปักหมุดเอาไว้เลยลูก เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ตัวส่วนก็คือตัวที่อยู่ด้านล่างของเศษส่วนนะคะ ตัวด้านล่างเนี่ยเรียกว่าตัวส่วน เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวส่วนเป็น10อันนั้นเนี่ยนะคะ เราจะเขียนเป็นทศนิยมได้เป็น1ตำแหน่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวส่วนเป็นร้อย เราจะเขียนเป็นทศนิยมได้2ตำแหน่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวส่วนเป็นพัน เราจะเขียนเป็นทศนิยมได้3ตำแหน่งลูก คำว่าทศนิยม1ตำแหน่งหมายถึงอะไรคะ คำว่าทศนิยม1ตำแหน่งหมายถึงเราจะยึดจุดเป็นหลักนะคะ แล้วก็เลื่อนไปทางขวาเนี่ยก็คือหลังจุดเป็นต้นไปนะคะ มีแค่ตัวเดียว เรียกว่าทศนิยม1ตำแหน่ง เรามาดูตัวอย่างกันลูกเพื่อความเข้าใจอย่างชัดเจน เศษ7ส่วน10ส่วน10คือหัวใจของทศนิยมแล้วนะคะ เพราะว่าในกรอบตารางความรู้ข้อควรจำของเราเนี่ยนะคะ หัวใจของทศนิยมเนี่ยจะมี10มีร้อยมีพัน ตามที่เรา อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ลบนิดนึง โอเค นี่นะคะ กลับมาดูที่ตัวอย่างจ้ะ เศษ7ส่วน10ตัวส่วนเป็น10แล้ว นะคะ เป็นหัวใจของทศนิยมแล้ว เพราะฉะนั้นเศษ7ส่วน10เขียนเป็นทศนิยมได้ว่า 0.7 เห็นไหมคะ สังเกตไหมคะ ถ้าตัวส่วนเป็น10ข้างล่างมีเลข0เพียง1ตัว ตัวส่วนเป็น10จะเป็นทศนิยม1ตำแหน่งเท่านั้น1ตำแหน่งหมายถึงหลังจุดมีแค่ตัวเดียว นี่ไงมี7ตัวเดียวเองนะคะ เป็นทศนิยม1ตำแหน่งแล้วจ้า เทคนิคการทำอันที่2ตัวอย่างที่2ดูนี่ค่ะลูก ตั้งใจดูดีๆนะ ทุกคนดูนี่ค่ะ เศษ39ส่วน10มาอีกแล้ว ส่วน10ส่วน10ข้างล่างมี0 1ตัว แสดงว่าทศนิยมข้อนี้จะต้องตอบเป็น1ตำแหน่งใช่ไหมคะลูก วิธีการที่ง่ายที่สุด ทุกคนโฟกัสที่ตัวส่วนก่อนนะคะ ตัวส่วนเป็นส่วน10ส่วน10มี0 1ตัวเห็นไหมลูกถ้ามี0 1ตัวให้หนูนับจากหลังไปหน้า นับตามจำนวนของ0ถ้ามี0 1ตัวนับครั้งเดียว แล้วใส่จุดได้เลย เนี่ย โอเคไหมคะข้างล่างมี0 1ตัวข้างบนก็นับแค่1พอแล้วเราก็ใส่จุดได้เลยเอาใหม่นะไปช้าๆนะคะยกตัวอย่างข้อนี้ค่ะลูกข้างล่างมี0 1ตัวครูก็จะนับจากหลังไปหน้านับตั้งแต่เลข9นะคะเลข9นับ1ข้างล่างมี0 1ตัวเลข9ก็นับ1แล้วใส่จุดเท่ากับ 3.9 นั่นเอง โอเคไหมคะเราก็ไม่ต้องมาคอยจำช่องสี่เหลี่ยมและทำอัตโนมัติเลยเราจะยึด0เป็นหลักนะคะมาดูตัวอย่างที่3จ้ะลูก ตัวอย่างที่3ข้างล่างมี0กี่ตัวคะลูก36ส่วนร้อยเศษ36ส่วนร้อยนะคะตัวส่วนเป็น100เนี่ยมี0 2ตัวมี0 2ตัวแสดงว่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งถูกไหมคะลูก เพราะฉะนั้นเราจะนับจากหลังไปหน้า ถ้านักเรียนจะเลือกวิธีการนับนะคะต้องนับจากหลังไปหน้าตามทิศลูกศรนี้เท่านั้นเริ่มนับ6คือตัวที่1 1 3คือตัวที่2โอเคนะคะแล้วใส่จุด นับ2เพราะว่าข้างล่างมี0 2ตัวดูแล้วมันแบบมันไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่เลยอะอยากจะมีตัวเลขให้นับมากกว่านี้ได้ไหมคะ ได้ไหมลูก เราทำไงดี เติม0ไปข้างหน้าเลยค่ะ หากเราเติม0เข้าไปข้างหน้าจำนวนเต็ม หรือข้างหน้าจำนวนนับใดๆมีค่าเท่าเดิมนะคะเติม0เข้าไปเพื่อให้ง่ายต่อการนับแล้วก็รู้สึกว่าสวยงามนะคะนี่อ่ะครูก็เติมตัวเดียวพอนะคะเพราะว่าครูก็ต้องการนับแค่2นะข้างล่างมี2 1 2ข้างบนก็นับ1 2แล้วใส่จุดตอบค่ะคำตอบสุดท้าย36ส่วนร้อยข้อนี้เราเขียนเป็นทศนิยมได้เป็น 0.36 โอเคนะคะไปตัวอย่างที่4 ขออภัยอ้าวแก้ให้ละตัวอย่างที่4นะคะตัวอย่างที่4ค่ะลูก 8,943 ส่วน100 8,943 ส่วน100มี0 2ตัวเห็นไหมคะปุดปุด ข้างล่างมี0 2ตัวปุดปุดนับเลยลูกนับ1นับ2แล้วใส่ จุดตอบ8ลืมเท่ากับ นะคะ 89.43 ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ง่ายไหมลูก นะคะเอามาดูตัวอย่างที่5ตัวอย่างที่5มี ตัวส่วนเป็น 1,000 1 2 3 0 3ตัวทำไงคะลูกทำไงจ๊ะเติม0ไปข้างหน้าก่อนข้างบนเนี้ยอ้าวเติม0ไปข้างหน้าก่อนให้มันสวยๆจากนั้นนับค่ะนับ1นับ2นับ3แล้วใส่จุด โอเคมา ที่ต้องขีดทับตัวเลขเพราะว่าจะได้เห็นว่าครูกล้วยกำลังนับอยู่ เอานับ1 2 3แล้วใส่จุดข้างล่างมี0 3ตัวข้างบนนับ3ตัวจากหลังไปหน้าแล้วก็ใส่จุดนะคะเอามาข้อ6ไปอย่างรวดเร็วเก่งแล้วข้อ6จ้า ข้างล่างมี1มี2มี3ข้างบนก็นับ1 2 3แล้วใส่จุดตอบ 15.742อ๋อลืมเขียนข้อนี้เอามาแล้วจ้ะ 0.789 ง่ายไหมคะเด็กๆง่ายมากๆง่ายเวอร์ สู้ๆนะคะเด็กๆฝึกฝนบ่อยๆนะคะลูก